สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่นะคะเด็กเราพบพระเยซูเราก็ปรารถนาที่จะนมัสการพระองค์เรารู้จักกับพระองค์เราก็อยากจะบอกว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่และทรงบริสุทธิ์ให้เราที่จะหลับตาอธิษฐานก่อนนะคะก่อนที่เราจะนมัสการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของเรานะคะเด็กๆหลับตาด้วยกันนะคะ พระเยซูคริสต์ขอบคุณพระองค์ที่วันนี้ เด็กๆทุกคนจะมีโอกาสได้พบกับพระเยซูคริสต์ด้วยการนมัสการพระองค์พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงประเสริฐล้ำเลิศเราทั้งหลายขอสรรเสริญพระองค์และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เด็กๆจะร้องนมัสการและบอกถึงความรักของพระองค์ขอพระเยซูทรงได้รับเกียรติอันสูงสุดแต่เพียงผู้เดียวในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะเด็กๆเราจะมาร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะ เราพบพระเยซูคริสต์
เราพบพระเยซูคริสต์ในชีวิตเรา พระองค์งามเลิศประเสริฐเราขอสรรเสริญ นมัสการเทิดทูนพระองค์เจ้าในความบริสุทธิ์เราจึงคุกเข่าต่อหน้าบัลลังก์ทรงเป็นพระเจ้า พระนามดำรงนิจนิรันดร์พระเยซูพระนามเหนือนามทั้งปวง
เราพบพระเยซู
เราพบพระเยซูคริสต์ในชีวิตเรา พระองค์งามเลิศประเสริฐเราขอสรรเสริญ นมัสการเทิดทูนพระองค์เจ้าในความบริสุทธิ์เราจึงคุกเข่าต่อหน้าบัลลังก์ทรงเป็นพระเจ้าพระนามดำรงนิจนิรันดร์ พระเยซูพระนามเหนือนามทั้งปวง
นมัสการ
นมัสการเทิดทูนพระองค์เจ้าในความบริสุทธิ์เราจึงคุกเข่าต่อหน้าบัลลังก์ทรงเป็นพระเจ้า พระนามพระองค์นิรันดร์พระเยซูพระนามเหนือนามทั้งปวง พระเยซูพระนามเหนือนามทั้งปวง
พระเยซู
พระเยซูพระนามเหนือนามทั้งปวง
พระเยซูพระองค์ยิ่งใหญ่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้านะคะให้เด็กๆมาร้องถึงความรักของพระเยซูด้วยกันนะคะ
ไหลล้นท่วมภูเขาและทะเลถามรักพระองค์เทมาที่ฉันและฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทยฉันรักที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชูมือและฉันจะร้องเพลงเมื่อความรักพระองค์ลงมา ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป
ไหลล้น
ไหลล้นท่วมภูเขาและทะเลถามรักพระองค์เทมาที่ฉันและฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทยชำระที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชูมือและฉันจะร้องเพลงเมื่อความรักพระองค์ลงมา ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป
ฉันจะร้อง
ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป
ฉันจะร้อง
ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป
ขอพระเจ้าทรงอวยพรเด็กๆนะคะให้เด็กๆเตรียมตัวที่จะตั้งใจเรียนนะคะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับครูวาดคนเดิมนั่นเองนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง หนูดี น้องนิ้ง ออกัสพร้อมหรือยังคะ เด็กๆเคยรักใครไหม ที่เรารักที่สุดณตอนนี้ค่ะ เด็กๆคิดว่าเด็กๆรักใครคะ ใกล้ชิดที่สุดนะคะ ตอนนี้เราน่าจะรักคุณแม่ใช่ไหมคะ รักคุณพ่อของเราใช่ไหมคะ แล้วความรักที่เรารักคุณแม่ของเราเรามักจะ แสดงออกด้วยกันยังไงคะเด็กๆแสดงออกยังไง โป้งเหรอ <laughs> หรือยังไงดี รักความรักแสดงยังไง กอดใช่ไหมคะ กอดแล้วก็จุ๊บจุ๊บคุณพ่อคุณแม่นะคะ นั่นคือความรัก ที่เราแสดงออกให้กับคนที่เรารักนะคะ วันนี้นะคะขอบคุณพระเจ้าที่เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆเด็กๆสบายดีไหมคะ ทุกคนปลอดภัยไหมคะ ปลอดภัยเนาะพระเจ้าคุ้มครองเด็กๆและครอบครัวทุกๆคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ครูวาด จะนำเรื่อง ผู้หญิงคนหนึ่งมาฝากกับเด็กๆนะคะ ผู้หญิงคนนี้ เขามีอิทธิพลอย่างใดนะ วันนี้เด็กละวีของเราใครเป็นผู้หญิงมั่งเอ่ยขอยกมือขึ้นหน่อย ขอยกมือขึ้นหน่อยค่ะใครเป็นผู้หญิงมั่ง โอ้น้องนิ้งใช่ไหมคะหนูดีนะคะ ครูวาดอาจจะจำได้แค่สองคนว่าทำไมเอ่ยขึ้นแค่สองคนเพราะว่า ยังมี โฟกัสนะคะมีออกัสอีกนะคะ มีเด็กๆอีกหลายคนนะคะ วันนี้ เราจะมาเรียนรู้ กับ ผู้รับใช้ท่านหนึ่ง ผู้รับใช้ท่านนี้มีชื่อว่า เอลีชานะคะเอลีชามาเป็นผู้รับใช้ได้อย่างไร เอลีชาได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้าให้เอลียามาเจิมเอลีชาเป็นผู้รับใช้ นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง เอลีชากับหญิงชาวชูเนมให้เราไปเปิดพระธรรมของพระเจ้านะคะใน2พงศ์กษัตริย์บทที่4ข้อที่8ถึง37นะคะ เป็นเรื่องราวของหญิงชาว ชูเนมคนนี้นะคะ ว่าพระเจ้า ทรงอวยพรเขาอย่างไรและทรงให้ความช่วยเหลือผู้ที่รักพระองค์อย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้ด้วยกันนะคะ หญิงชาวชูเนมคนนี้ เขาเป็นคนที่ร่ำรวยและมั่งมีมาก วันหนึ่งนะคะเอลีชาเดินมาเอลีชาก็เดินไปรับใช้พระเจ้าแล้วก็เดินมารับใช้พระเจ้า ผ่านบ้านหญิงชูเนมคนนี้ และทุกครั้งที่เดินผ่านไปแล้วก็เดินผ่านมาผ่านบ้านหญิงชูเนมคนนี้ เขาก็ผู้รับใช้พระเจ้าเอลียาก็จะ แวะ ที่บ้านหลังนี้แล้วก็รับประทานอาหาร อยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะ ทุกครั้งที่มาหญิงชาวชูเนมคนนี้ก็เลยบอกกับสามีว่า เธอเอาอย่างนี้ดีไหม ฉันอยากจะสร้างห้องหนึ่งไว้สำหรับผู้รับใช้ของพระเจ้าเวลาผู้รับใช้ของพระเจ้าผ่านไปก็จะแวะ พักอาศัยที่นี่แล้วเวลาขากลับรับใช้กลับผ่านมาก็จะแวะ พักที่นี่บ้านหญิงชูเนมคนนี้ หญิงชูเนมคนนี้เขามอง ผู้รับใช้ของพระเจ้า เป็นคนที่บริสุทธิ์ คือเขามีความบริสุทธิ์ที่ผู้หญิงคนนี้ มองได้สัมผัสได้ แล้วเด็กๆล่ะคะ เรามารับใช้พระเจ้าร่วมกันไหมคะ ว่าเราจะรับใช้พระเจ้าอย่างไรเหมือนหญิงชูเนมคนนี้นะคะ เสร็จแล้วสามีก็บอกว่าเอาได้เลยแล้วแต่เธอเขาหญิงคนนี้ก็เลยสร้างห้องชั้นบนนะคะไว้ห้องหนึ่ง เพื่อให้ผู้รับใช้ของพระเจ้าเนี่ยได้เข้าไปพักอาศัยอยู่ห้องชั้นบนนะ ถ้าชั้นล่างมันก็ เขาเลือกห้องชั้นบนเพราะว่าเป็นที่ปลอดคนแล้วก็สงบเงียบ สองผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนยำเกรงพระเจ้าเขายำเกรงพระเจ้าอย่างไรอย่างที่ครูวาดยกตัวอย่างไปแล้วว่า เรารักคุณแม่เราแสดงออกด้วยไงคะจุ๊บจุ๊บกอดท่านใช่ไหมคะ หญิงชาวชูเนมคนนี้เขาศรัทธาและยำเกรงพระเจ้าโดยการแสดงออก สร้างห้องชั้นบนไว้ให้ผู้รับใช้ของพระเจ้า หญิงชาวชูเนมคนนี้ เขามีอะไรอยู่ในตัวคะตอนนี้เขามีอะไร เขามีบ้านใช่ไหมคะ เขามีที่อาศัย เขามีอาหาร เพื่อรองรับผู้รับใช้พระเจ้าในการปฏิบัติทำงานของพระเจ้า นะคะ เป็นห้องที่พิเศษ นะคะ จะเห็นว่าการพัฒนาครอบครัวนี้เขาพัฒนาด้านจิตใจ คือเขามองพระเจ้าที่บริสุทธิ์มองเห็นความสำคัญของพระองค์ เมื่อสร้างห้องเสร็จแล้ว เอลีชาก็เลยบอกกับ เกหาซี เกหาซีนี่เป็นคนรับใช้ของเอลีชา บอกว่าเกหาซีเธอลองไปถาม หญิงชาวชูเนมคนนี้หน่อยสิ ว่านางต้องการอะไรที่นางทำงานขนาดเนี้ยโอ้โหสร้างห้องให้เราสวยงามมีอาหารให้เราเสร็จสรรพ โดยไม่คิด ค่าใช้จ่ายใดๆหญิงคนนี้ เขาต้องการอะไร เกหาซีเธอลองไปถามดูสิ หรือว่า มาดูว่าเอลิชาเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่มีชื่อเสียงเอลิชาเนี่ย สามารถคุยกับกษัตริย์ได้ เข้าหากษัตริย์ได้สามารถเข้าหาคนที่มีอิทธิพลได้เพราะว่า เอลิชาเขาเป็นที่ยอมรับ ของผู้ที่มีอิทธิพลในเวลานั้นในขณะนั้น ก็ให้เกหาซีไปถามสิ ว่าหญิงชาวชูเนมต้องการให้เราพูดอะไร แต่นางคนนี้ตอบว่า ความในใจของนางนางรับใช้พระเจ้าโดยไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนเลยนางไม่ได้หวังนะ นางมองที่พระคุณของพระเจ้ามองยังไงอะเด็กๆมองยังไงอะพระคุณของพระเจ้าอะมองยังไงอะ หญิงคนนี้เขามีทุกสิ่งมีทุกอย่างมีอะไรบ้างอะ มีบ้านใช่ไหมเด็กๆมีบ้านไหมคะมีที่อยู่อาศัยไหมเด็กๆมีที่อยู่อาศัยไหม มีรถไหมคะเด็กๆมีรถไหม เด็กๆมีการเงินไหมคะมี หญิงคนนี้เขาก็มีเช่นกัน เขาคิดว่าทุกสิ่งที่เขามีอยู่ไม่ว่าบ้านรถการงานเงินหรือทรัพย์สินทุกอย่าง เขามั่นใจว่าพระเจ้าเป็นผู้ประทานให้ เขาก็เลยมองเห็นคุณค่าของพระเจ้า แล้วเราล่ะเด็กๆคะ เรามองเห็นคุณค่าของพระเจ้าในชีวิตของเราไหม เราพอใจในสิ่งที่พระเจ้าให้ลมหายใจกับเราไหม ให้ความแข็งแรงให้ความปลอดภัยกับเราไหม ตบมือให้กับพระเจ้าของเราหน่อยค่ะ ฮาเลลูยาพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ แต่กระนั้นก็ดี พระเจ้ารู้ไหมคะ พระเจ้ารู้ รู้อะไร เกหาซีคนรับใช้ของ เอลิชาก็มาบอกเอลิชาว่าท่านเอลิชา แต่ผู้หญิงคนนี้ร่ำรวยสิ่งที่นางไม่มีอ่ะคือลูกท่านนางไม่มีลูกเลย นางไม่มีคนสืบสกุล แต่นาง ชูเนมเรียกร้องไหมคะไม่ได้เรียกร้องแต่ พระเจ้าทรงเห็น สิ่งที่นางขาดอยู่ เห็นไหมคะว่าการรับใช้พระเจ้า พระเจ้า มองเราในสิ่งที่เรา ขาดอยู่ แล้วเวลานี้เด็กๆขาดอะไรคะ ขาดไหม เด็กๆขาดไหมคะ ถ้าเราขาดให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้า แต่ถ้าเรามีทุกสิ่งให้เราขอบคุณพระเจ้าอาเมนไหมคะอาเมนนะ เมื่อหญิงชาวชูเนมคนนี้ ไปคุยกับ เอลิชาเอลิชาก็บอกว่าในปีนี้ ท่าน จะมีลูกชาย ว้าวหญิงคนนี้ท่านหลอกดิฉันหรือเปล่า หญิงชาวชูเนมคนนี้ก็เลยถามเอลิชาเอลิชาบอกมีแน่ เมื่อวันเวลาผ่านไปนะคะหญิงชาวชูเนมคนนี้ก็ได้คลอดบุตรชายคนหนึ่ง นะคะ ตามคำของเอลิชาบอก เมื่อหญิงนี้มีลูกวันหนึ่งเด็กคนนี้โตขึ้นเด็กคนนี้ก็เลย ด้วยความซนนะคะไปหาพ่อที่ทุ่งนาไปหาพ่อที่ทุ่งนาแล้วเด็กนี้คนนี้ก็เลยบอกว่า พ่อปวดหัวมากเลยปวดหัวมากเลยไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เขาเป็นอะไรนะคะ แต่คุณพ่อเห็นไหมคะคุณพ่อน่ะจะเลี้ยงลูกไม่ค่อยได้คุณพ่อก็บอกว่านี่คนใช้เอาไปให้กับคุณแม่เลยเอาไปให้คุณแม่เลยเอาเด็กคนนี้ไปให้คุณแม่เพื่อให้คุณแม่ดูแล คนใช้ก็เอาลูกนี้มาให้กับคุณแม่คุณแม่ก็อุ้มเด็กคนนี้ สุดท้ายเด็กคนนี้เป็นไงคะ ตาย เด็กๆว่าหัวอกคุณแม่จะเป็นยังไงถ้าวันหนึ่ง หนูดีสูญเสียคุณพี่ หรือนุ้งนิ้งสูญเสียพี่นุ้งนิ้งรู้สึกอย่างไรคะ เราเสียใจไหม เสียใจเราร้องไห้เราทุกข์ใจเรา มันสุดจะบรรยายมันเศร้ามันเศร้าใช่ไหมคะ แต่หญิงชูเนมคนนี้มาดูนะคะในระหว่างความเศร้า หญิงชูเนมคนนี้ เขาก็อุ้มลูก ขึ้นไปไว้ห้องชั้นบนที่เขาสร้างไว้ให้กับเอลิชาที่เอลิชาเคยไปพักอาศัย เห็นไหมคะว่า บางอย่างพระเจ้าเตรียมไว้สำหรับตัวเราโดยที่เราไม่รู้ตัว หญิงคนนี้สร้างห้องให้กับผู้รับใช้แต่สุดท้ายลูกชายตายก็ต้องเอาลูกชายไปไว้ที่ ห้องเอลิชา แปลว่าหญิงคนนี้เขาวางใจในพระเจ้าเขาเชื่อว่าถ้าลูกเขาอยู่ในอ้อมพระหัตถ์ของพระเจ้าลูกเขาจะรอดลูกเขาจะได้รับ การฟื้น คืนมาใหม่จากพระเจ้า หญิงคนนี้หญิงชูเนมคนนี้ก็เลยบอกกับสามีว่าเธอ เขาไม่ปริปากพูดนะว่าลูกตายแต่เขาก็บอกกับสามีว่าขอลาตัวหนึ่งขอคนใช้หนึ่งคน แล้วหญิงคนนี้ก็นั่งลาแล้วตรงไปหา พระเจ้า ตรงไปหาเอลิชาเอลิชาคือตัวแทนของพระเจ้า เมื่อหญิงคนนี้ไปถึงหญิงคนนี้ก็บอกกับเอลิชาว่านายเจ้าข้าเขาไปถึงเขากอดขาพระเจ้ากอดขาเอลิชา เมื่อปัญหามันเกิดขึ้นเมื่อเรามีความทุกข์ใจเกิดขึ้น ให้เราเข้าหาพระเจ้าเหมือนกับหญิงชูเนมคนนี้เขากอดขาของพระเจ้า แม้นว่าลูกของเขาจะจากไป หญิงชูเนมคนนี้ เขาก็บอกกับเอลิชาว่า ลูกเขาเสียไปแล้ว ท่าน หลอกดิฉันทำไมดิฉันไม่ได้ร้องขอที่จะได้ลูกแต่ท่านให้มาแต่บัดนี้ลูกได้จากดิฉันไปแล้ว เอลิชาก็เลยบอกเกฮาซีคนรับใช้ของท่านว่า เกฮาซีเอาไม้เท้าของเราเนี่ยไปวางที่หน้าเด็กก่อนนะท่านล่วงหน้าไปก่อน ไปที่บ้านของ หญิงชาวชูเนมคนนี้ เมื่อเกฮาซีไปถึงก็เอาไม้เท้าวางที่หน้าของเด็กแต่เด็กก็ไม่ตอบสนองไม่ฟื้น เด็กก็นอนแน่นิ่ง ตายแล้ว เอลิชาก็ไปตามทีหลังเมื่อไปถึงที่ห้องก็พบว่าเด็กนอนอยู่ที่ห้องของเอลิชา เอลิชาทำอย่างไรคะเอลิชาก็ อธิษฐานกับพระเจ้า และเอลิชาก็เอาตัว ไปนอนทับร่างของเด็ก เอา หน้าแนบ หน้าเนื้อแนบตัวของเด็ก สักพักหนึ่งตัวเด็กก็อุ่น คนตายเนื้อเป็นไงคะเย็น แต่ถ้าเนื้อเป็นๆอย่างเราจะอุ่นนะคะมีการอุ่นมีการทำงานระบบหมุนเวียนภายในนะคะก็จะทำให้ร่างกายเราเกิดความ อุ่นๆนะคะอบอุ่น เอลิชาก็ยังเดินวนไปวนมาในห้อง ขณะที่เด็กนั้น ยังไม่ฟื้นเขาก็อธิษฐานกับพระเจ้าอีก เสร็จแล้วท่านก็ไปนอนทับร่างเด็กคนนี้อีก สักพักหนึ่งเด็กคนนี้ก็จามออกมา มีชีวิตฟื้นขึ้นมา เอลียาก็เลยบอก กับ เกหาซีคนรับใช้ของท่านว่า เกหาซีไปเรียกหญิงชูเนมคนนี้มาสิ แล้ว เอลิชาก็มอบลูก ให้กับหญิงชูเนมคนนี้ หญิงชูเนมคนนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็มอบเด็กคนนี้ให้กับ หญิงชูเนม เห็นไหมคะ ความรักที่เรามีต่อพระเจ้าเราสามารถสำแดงออกโดยการรับใช้ผู้อื่น ได้ นะคะเหมือนหญิงชาวชูเนมคนนี้ ข้อที่หนึ่งหญิงชาวชูเนมคนนี้เขารับใช้พระเจ้าอย่างไรคะ หญิงชาวชูเนมคนนี้รับใช้พระเจ้าในสิ่งที่ตนมีอยู่ เขามีอาหารเขามีบ้านเขามีที่พัก สอง เขารับใช้พระเจ้าโดยไม่หวังอะไรจากพระเจ้าไม่ได้หวังอะไรเลยเพราะว่าเขามองพระเจ้า ด้วยพระคุณ พระคุณคือการที่เราต้องรับใช้พระเจ้า ข้อ3แม้นางเจอปัญหา กำลังรักลูกอยู่ดีๆสุดท้ายลูกตายเป็นไงคะเกิดอะไรขึ้นความเศร้าใจ แต่นางก็ไม่ได้หวั่นนะคะนางยังยึดมั่นและวางใจในพระเจ้า สุดท้ายลูกกลับคืนมาไหมคะกลับคืนมา ขอบคุณพระเจ้านะคะ สำหรับหญิงชาวชูเนมคนนี้วันนี้ล่ะคะ เด็กๆจะรับใช้พระเจ้าอย่างไร เด็กๆมองพระเจ้าอย่างไรจะตอบสนองต่อพระเจ้าอย่างไรคะ พระเจ้าทรงมีพระคุณพระเจ้าให้บ้านให้รถให้ทุกอย่างกับเรา ให้ลมหายใจให้ชีวิตกับเราแล้วเราจะตอบสนองต่อพระเจ้าอย่างไร โดยการรับใช้ อาเมนไหมคะเด็กๆจะรับใช้อะไรได้บ้าง นะคะ การกวาดถูต่างๆนะคะตามกำลังของเด็กๆนะคะ วันนี้ก็ฝากพระคำของพระเจ้าไว้นะคะ1ข้อใน พระธรรม กาลาเทียบทที่5ข้อที่13นะคะกาลาเทียบทที่5ข้อที่13จงรับใช้ซึ่งกันและกันด้วยความรักเถิด นะคะเป็นบัญญัติของพระเจ้าเป็นข้อที่พระเจ้าบอกเราในกาลาเทียนะคะ เราต้อง รับใช้ซึ่งกันและกันด้วยความรัก ฉะนั้นแล้ว วันนี้ พระเจ้าเลือกเรามาพระเจ้าเรียกเด็กๆมา เรียกให้เราเป็นคนพิเศษ เราก็ควรที่จะตอบสนองด้วยการรับใช้พระเจ้าโดยเช่นเดียวกันนะคะ สุดท้ายนี้ขอเด็กๆเราอธิษฐานร่วมกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับเวลานี้พระองค์เจ้าค่ะที่ข้าพระองค์ได้เป็นลูกของพระองค์ ได้เป็นคนที่พระองค์ทรงเลือกมาจาก คนไทย60-70 ล้านคนแต่พระเจ้าทรงเลือกหนูดีเลือกน้องนิ้งเลือกโฟกัสออกัสออกมาพระองค์เจ้าค่ะเพื่อให้เป็น คนของพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะเวลานี้ให้เราที่จะตอบสนองต่อพระเจ้าด้วยการรับใช้พระเจ้าและรับใช้ผู้อื่นตามกำลังและความสามารถที่เรามีอยู่ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับหญิงโชเนมคนนี้ที่เขาเป็นตัวอย่างพระองค์เจ้าค่ะในงานรับใช้ของพระเจ้า โดยที่เขา แม้ว่าการรับใช้ของเขายังไม่ได้รับคำตอบเขาก็ไม่ปฏิเสธเขาก็ยังรับใช้พระเจ้าโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนจากพระเจ้าแต่วันหนึ่งพระเจ้าก็ตอบแทน ให้กับเขาโดยให้เขามีบุตรด้วยเช่นเดียวกันพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกคนรวีทุกคนพระองค์เจ้าค่ะให้เขาได้รับพระพรที่มาจากพระองค์ ทุกๆคนพระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นการเรียนสุขภาพการงานต่างๆของเด็กๆพระองค์เจ้าค่ะและความปลอดภัยขอพระเจ้าพิทักษ์รักษาเด็กๆและปกป้องอยู่กับเด็กๆทุกคน ฝากทุกคนไว้ผ่าทรงฤทธิ์ของพระองค์ด้วยข้าพระองค์กราบทูลในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน